22 นี้ จะเป็นสงครามว่าด้วยเรื่องการเลือกตั้งการเมืองท้องถิ่นอยู่2จังหวัด
ต้องบอกว่า สัปดาห์นี้22เนี่ยเป็นล็อตสุดท้าย
ใช่
ของยุทธการการลาออกเพื่อแย่งชิงการนำ
ยุทธการที่อาศัยช่องโหว่ของกฎหมาย
ครับลาออกก่อน
มาปฏิบัติการในทางการเมืองและลาออกจากนายกอบจ.ก่อนกำหนด
ครับ เพื่อ
และมีการเลือกตั้งใหม่เพราะว่าคนอื่นเนี่ยจะเตรียมการไม่ทัน
เขาเรียกตั้งซ่อมนะ จริงเรียกตั้งซ่อมก็ได้นะแต่พอเลือกตั้งซ่อมเนี่ยปัญหาคือซ่อมแล้วครับไม่ได้อยู่ครบเทอมที่มีอยู่นะอยู่ยาวเลยครับ
ยาว 4 ปีครับ
นี่ไงผมว่าต่อไปต้องไปแก้กฎหมายตรงนี้นะ
ใช่ไม่ต้องแก้คือบ้านเราเนี่ยมันมีกฎหมายมันมี
นี่
มาตรฐานในการปฏิบัติอยู่แล้ว
ครับ
มันมีคนไทยนี่แหละชอบอาศัยช่องโหว่กฎหมายมาให้ตีความ
อบจชุดนี้ครบเทอมคือเดือนธันวาและจะสมัครวันที่23ถึงวันที่27นี้และจะเลือกตั้งทั่วไปเนี่ยตามปกติเลยครบเทอมเนี่ยเลือกตั้งทั่วไปคือ1 กุมภา แต่ที่ผ่านมา มีช่องว่างช่องโหว่ตรงนี้เพื่อแย่งชิงกันนำมี27อบจครับ27อบจเนี่ยลาออกก่อนเนื่องจากว่าเป็นอุปทานหมู่เขาคิดได้ว่าถ้าลาออกก่อนแล้วมีความได้เปรียบ27อบจลาออกก่อนเลือกตั้งภายในปี66มี2อบจเลือกตั้งปี
ใช่ 6 6 5
65 เนื่องจากถูกใบแดงเพราะ29อบจมีการเลือกตั้งเรียบร้อยแล้ว วันที่1 กุมภาเหลืออบจเลือกตั้งแค่47ครับ ทั้งหมดเลยเป็น
ไม่รวมกรุงเทพ76
76 จังหวัดไม่รวมกรุงเทพที่จะเลือกตั้งทั้งหมดเพราะ1
ใช่
กุมภาเนี่ยเลือกแค่47แต่ เสาร์อาทิตย์นี้วันที่22เนี่ยเหลือล็อตสุดท้าย
ล็อตสุดท้ายจะมีอยู่2จังหวัดครับจังหวัดแรกอุตรดิตถ์ ถิ่นที่เพื่อไทยแพ้ไม่ได้เนี่ย
โอ้ยแต่ว่าส้มก็มาแรงไหม
ส้มก็เขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยชอบส้มแต่
ชอบส้ม
ชาวบ้านชอบอะเวลาเขาตัดสินใจเลือกเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแล้วเวทีนี้ถ้าเพื่อไทยแพ้ เสียเครดิตเสียหมูเสียแมว
เสียแมว
เสียด็อก
เสียหมดเลยเหรอ
กับอีกที่หนึ่งคือที่อุบลราชธานี และอุบลราชธานีรอบนี้คนกันเองนักเลงพอไม่เกรงใจใครฟาดกันเองครับ
ครับ
ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ
และใครพ่าย สมมุติ การพ่าย
การ สายเกลียง
การ น้
น้องเกลียง
องเกลียงพ่าย ใครแพ้ ทักษิณแพ้ครับ
ทักษิณแพ้เหรอ
เห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นวันอาทิตย์เนี่ยในวันเลือกตั้งรอบเนี่ย มันสะท้อนไปถึงเพื่อไทยครับ
แต่จะเรียกทักษิณแพ้ไหมเพราะล่าสุดเนี่ย ทั้งเพื่อไทยทั้งใครเขาถอนฟืนหมดแล้วนี่
ถอนฟืน
ให้สู้กันเองแล้วนี่
พี่วีคุณไปยืนเป็น
เพราะต้องบอกว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เป็นที่มั่นของเพื่อไทยทั้งคู่นะทั้งสองตระกูลนะพี่โอทั้งสองตระกูลเลย
เอา งี้นะ ที่อุบลราชธานีเขาชิงกันสอง หนึ่ง ตระกูล กาลปฏินันท์
ดีดั้งเดิม
คุณการอดีตนายกอบจ.เดิมที่ชนะศึกมานะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มของหวังสุภกิจโกศล
ครับ
คุณจิตวรรณ
ครับ
มาดามกบ คุณจิตวรรณและกลุ่มหวังสุภกิจโกศลเนี่ยประสงค์อยู่เรื่องเดียวครับ สร้างอาณาจักรทางการเมืองของกลุ่มของตัวเอง จะอยู่ใต้ปีกพรรคไหนก็ไม่ว่ากันแต่ตัวเองคุมเองเล่นเองนักเลงพอ
แน่นอนครับบันไดก้าวแรกที่จะไปสู่ความสำเร็จการเมืองระดับชาติก็คือการยึดฐานที่มั่นนายกอบจ.
ใช
ซึ่งเป็นตั่วแทนสัญลักษณ์ที่เขาเรียกว่าบ้านใหญ่เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าพรรคของตรงหวังสุกิจโกศลเนี่ย
ใช่ อืม
ที่ได้มา2 เขต
อืม
ที่ไหนล่ะก็ที่อุบลเนี่ย
ที่อุบล
อะไรไทยรวมพลังเหรอ
ใช่ เอางี้นะพื้นที่ตรงนั้นไทยรวมพลังที่ได้เพราะอะไร
โอ้
ได้เพราะระบบการจัดการกับเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลัง
ใช่ไหม
ปลูกมันสำปะหลังส่งขายจัดการอย่างดีเลยและบ้านนี้เขาใจใหญ่ทุกคน ประหลาดมากบ้านหวังสุภกิจโกศลเนี่ย
เขาชื่ออะไรนะ
โลง
ไม่
ฮะ
ลูกพี่ใหญ่ชื่ออะไรนะ
กำนันเปาะ
ไม่ชื่อจริงดิ
กำนันคุณวีรศักดิ์
วิทยาศักดิ์ส่วนใหญ่เขาใจอะไรนะ
โอ้เขาใจใหญ่ทุกคน
เขาใจใหญ่เหรอ ยกเว้นวิทยาศักดิ์เนี่ย
ใจใหญ่ไม่พอ ยกเว้นใจใหญ่ไม่พอนะมือเติบ
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นทางนี้ก็คาดหวังว่าตัวเองสามารถบริหารจัดการของพื้นที่ตัวเองได้
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งคุณเกรียงกาลปฏินันท์ไอ้นี่เลือดเนื้อเชื้อไขคุณทักษิณถึงขนาด ประกาศว่าผมต้องมาถ้าผมไม่มาช่วยคุณเกรียงผมใช้ไม่ได้
ตอนแรกเลยเนี่ยคุณทักษิณจะไม่ขึ้นเวทีด้วยซ้ำไหมเพราะเกรงใจฝั่งนี้ไง
ใช่
หวังสุกุศลเนี่ยต้องบอกว่าเพื่อไทยยึด
อืม
มาจากภูมิใจไทยนะ ถ้าเหตุการณ์เลือกตั้งนายกอบจ.ทำให้แบบ หวังสุกิจโกศลต้องห่างจากเพื่อไทยเนี่ยเขาไม่อยากหวังนั้น
ใช่
ในทางกลับกันเขาอยากให้ผูกแน่นไว้กับเพื่อไทย
ใช่
เพราะต้องจับตาเนี่ยจับ balance power นี้ยังไงนี่น่าสนใจนะ
อ้าวทีนี้พอถึงจากสงครามปรากฏว่า เขาก็รู้แล้วว่าถ้าปล่อยให้สู้กันอย่างขนาดนี้แล้วเพื่อไทยไปแบ็ค
สนับสนุน
สนับสนุนคุณเกรียงอย่างเดียว
โอ้ไม่ได้เสีย
โดยไม่คุยกับฝั่งนี้
มันจะเสีย
เสียครับ
ตอนหลังล่าสุดนี้เลยบอกว่านั้นสู้กันเองแล้วกัน นะใครที่นายทุนฝั่งนี้ที่เคยสนับสนุนก็ถอนออกมานายทุนฝั่งนี้ที่สนับสนุนกลุ่มกำนันป๊อเนี่ยหวังสุกุศลก็ถอนออกมา
คุณคิดดูขนาดไหนเขาลึกกันขนาดไหนขนาดเขาต้องคุยกับนายทุนที่สนับสนุนในแต่ละกลุ่มอ่ะ
เออ
เฮ้ยเอาอย่างนี้กันไหมพวกคุณถอยออกมาห้ามส่งเสบียงกำลัง
เออ เออ
สรรพาวุธไปช่วย
เออ
ให้พื้นที่เขาชกกันเองแล้วกันใครแพ้ใครชนะก็คนของเรา
นอกจากแกนนำระดับนายใหญ่แล้วเนี่ยได้กล่าวว่าคนที่เจรจาเนี่ยเป็นระดับผู้กองด้วยเหรอ เรียกว่าบอกชื่อไปเลยดีกว่า
เขา คุณพูดไปตรงๆเลยเอา
ผู้กองธรรมนัสเข้าไปเจรจาด้วยเหรออันนี้
เจรจา
อ๋อเลย
แล้วเป็นคนเจรจาไม่ใช่เจรจาเฉพาะคุณเกรียงกับทีมนะ
เจรจา
เจรจาเป็นคณะ
เพราะหัวใจสำคัญเนี่ยเพื่อไทยต้องการเขาเรียกว่า step 2
ใช่
ซื้อใจให้ใจกับหวังสุกิจโกศลที่นี่
อืมอืม
คุณไปสู้กันเองแล้วกัน
อืม
สนับสนุนหวังสุกิจโกศลเพื่อสู้กับเกรียงก็ไม่ใช่
อืม
สนับสนุนเกรียงเพื่อให้ล้มหวังสุกิจโกศลก็ไม่เชิง เป้าหมายคือ step 2ต้องการให้ที่โคราช ต้องการให้หวังสุกิจโกศลที่โคราชคุณยลดาเนี่ย
ครับ
ภรรยาของกำนันป๊อเนี่ย
นายกหน่อย
นายกหน่อยเนี่ย ลงสวมเสื้อในนามเพื่อไทย
เพื่อที่จะคุม control การเมืองที่โคราชยกจังหวัด
โอ้โหโคราช16ที่นั่งอ่ะสส 16ที่นั่งอ่ะ
แล้วคุณคิดดูในขณะที่เดินแผนแบบนี้คุยกันตอนนี้เขาบอกว่าจบ แต่ทีมกำนันป้อหวังสุปฏิโกศลจะต้องไปคุยในกรุงศรีของตัวเองก่อน
คือถ้าโคราชเนี่ยนะโคราชเพื่อไทยสมมตินะ เขาไปรวมเดี๋ยวรวมกับพรรคของคุณสุวัจน์ด้วยเนี่ยรวมนู้นรวมนี้รวมบ้านใหญ่นะ
โอ้โห
และถ้าเขายึดได้16ที่นั่งนะ16ที่นั่งเราคิดง่ายๆว่าแล้วเขาได้ปาร์ตี้ลิสต์เท่าไหร่ก็บอกว่า4เขต4สสเขตเท่ากับ1ปาร์ตี้ลิสต์
ใช่
4สสเขต
ชัก ค่าเฉลี่
เอา
ย
ค่าเฉลี่ยแบบง่ายๆแล้วกันถ้าได้สส เขต4คนคุณจะได้คะแนนเท่ากับ 1 ปาร์ตี้ลิสต์เพราะฉะนั้น16คณิตคิดเร็วสิ
ปาร์ตี้ลิสต์ ถูก 20ได้มา 4 คน
ประมาณ 4 คนนะ
16 บวก 4ก็ 20
16 บวก4เท่ากับว่าฐานโคราชคือ20สส
ถูก
เพราะฉะนั้น step อุบลเนี่ยเป้าหมายอยู่ที่โคราชด้วยเพราะอุบลคุณต้องบริหารจัดการให้มัน smooth
เกรียงซึ่งรอบที่แล้วอาสาตัวว่าเป็นขุนพลผู้นำทัพ
ครับ
ในการเลือกตั้งภาคอีสาน ตอนล่าง ถ้าพ่ายศึกนะ ความขลังของเกรียงและตระกูลกาลาปาตินัน ลดน้อยถอยลงเลย
โอ้โหนี่น่าสนใจนะอีสานเนี่ยแต่ว่ามีสสมากที่สุดคือ133ที่นั่งจากครั้งก่อนนะต้องดูว่าเลือกตั้งครั้งต่อไปเขาจะจัดพื้นที่ยังไงแต่อยู่ประมาณนี้แหละครับ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ